สวัสดีครับ พบกันในบรรยากาศทุ่งหญ้าที่สวยนะครับวันนี้ ตรงกับวันที่ 19 ธันวาคม 2564 นะครับ ได้ผ่านมา เห็นทุ่งหญ้านะครับ ก็เลยมาเก็บภาพ ความ งดงามแล้วก็ความ พลิ้วไหวในสายลมนะครับ ของดอกหญ้านะครับ ไม่รู้ว่าหญ้าอะไรนะครับท่านผู้ชมถ้ารู้ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่ครับ พลิ้วไหวไปในทางเดียวกันหมดนะครับ เดินเข้าไปดู ไม่มีแดดครับก็เลย แสงอาจจะ นวลๆนิดนึง แดดไม่จ้านะครับ นี่ครับ อ่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน อ่อนไหวไปในทิศทางลม ความเป็นธรรมชาตินะครับ ครับเป็นคลิปธรรมชาตินะครับวันนี้พามา เก็บมาฝาก ในบรรยากาศของ วันพระนะครับวันนี้ 19 ธันวาคมนี่ครับพอไม่มีลมก็จะอยู่นิ่งๆนะครับ อ้าวแดดออกแล้วนะครับ แสงแดดมาแล้ว แสงแดดมาก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ นี่เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย นี่นะครับ ออกแดดออกมาแวบเดียว ก็ แสงแดดก็หายไปนะครับ ถ้าเป็นโดน แสงอาทิตย์ส่อง ตอนเช้าๆเย็นๆน่าจะ สวยนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าได้ชม ความงดงามของธรรมชาติด้วยกันนี่ครับพลิ้วไหว นอบน้อมครับมีความนอบน้อมนี่ครับ ลมอาจจะเข้ากล้องหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าลมแรง นี่ครับกำลังสวยแล้วนี่นะครับ ครับผมเป็นคลิป ธรรมชาติธรรมชาตินะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูดอกหญ้านะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ